คอยหลับตาเธอเสมอ วันนี้สักวันหนึ่งที่เธอ รู้ว่าฉัน ต้องความจริงอะไรเอาไว้
มาดูนิดหน่อย มาดูเขาหน่อย
มาดูนิดหน่อยครับ
ครับ มาดูเขาหน่อย
เขาบ่นอะไรให้ฟังไหมฮะเกี่ยวกับ
บ่น บ่นเรื่อง ปั่นซาเล้งไปเก็บขวดอะบอกว่า โหดมาก โหดโหดมากแล้วก็ เขาเริ่มเห็นคุณค่าว่าควรจะแยกขยะยังไงอะไรยังไงเนี่ยเขาเขาบอกว่าเดี๋ยวกลับมาบ้านเนี่ยจะต้องจัดการเรื่องระบบ ขยะนี้ให้ดีของที่บ้าน
ก็วันนี้ก็คือว่าก็บอกว่าคุณแม่ครับเดี๋ยวยังไงแล้วเก็บเก็บขวดมาแล้วก็เอามาช่วยในในในงานนี้ค่ะมาช่วยกันบริจาคอะค่ะ
ช่วยฉันจะมีมันกล่าวว่าอยู่ให้จับเท่านั้น แก้วฉัน แต่นั้นไม่มีอะไร เอามือไปแตะหน้าผากว่าตัวร้อนไหมเอาเธอมากอดข้างกายไม่แต่ใคร ที่นั้นเท่านั้น ที่เธอมีฉันอยู่ในวันสำคัญ ของเรา
นี้นะเราก็มีอีกหนึ่งบทเพลงเรียกว่า
คือ
เค้นกันมา
เรื่องคือวันนี้เนี่ยมันมันเป็นความพิเศษอยู่แล้วนะครับสำหรับงานวันนี้แล้วก็คือผมก็อยากจะ อยากจะมีอะไรพิเศษพิเศษให้กับทั้ง ทุกคนที่ร่วมกันเอาขวดมา ในวันนี้นะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นความพิเศษสำหรับสำหรับ การถ่ายทำรายการครั้งนี้ด้วยนะครับผมก็เลย มีเพลงเพลงใหม่เพลงหนึ่ง
บอกชื่อเพลงก่อนไหม
ได้
ชื่อเพลงเพลงนี้ชื่อเพลงว่า
เพลงเพลงรักหมุนเวียน
เอากลับมาใช้อีกครั้งเอากลับมาฟังอีกทีสิ่งดีๆที่เธอ คงแอบมองไม่เคยเห็นให้เธอได้รู้วันนี้ทำสิ่งดีๆของโลกเย็นช่วยกันทำอย่างที่เป็น ไม่นานก็จะเห็นว่าใคร ก็อาจจะเคยบอกรักสักกี่ที วันนี้ขอมาพูดอีกครั้ง เราเธอก็มีความหมาย อยากให้เธอฟัง กี่ครั้งที่ยังจะพูดอยู่อย่างเดิมเป็นสิ่งที่มีความหมาย ในใจเธอ ก็รู้ว่าเธอคงมองไม่เคยเห็น ตัวเดียวก็มองถูกทิ้ง ไม่อยากเห็น ก็รู้ว่าเห็นฉันเป็นความวุ่นวายเอากลับมาใช้อีกครั้งเอากลับมาฟังอีกทีกับสิ่งดีๆที่เธอคงอาจมองไม่เคยเห็นให้เธอได้รู้วันนี้กับสิ่งดีๆที่อยากเห็นช่วยกันทำอย่างที่เป็น ไม่ยากก็จะเห็นว่าง่ายได้
เดี๋ยววันนี้นะครับบอกไปแล้วว่าเดี๋ยวจะมีรางวัลพิเศษนะครับถ้าไม่รักกันจริงไม่มีทางอยากได้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยว คนที่เอาขวดมาวันนี้แล้วมีน้ำหนักเยอะที่สุดนะครับเดี๋ยวเราจะมอบแก้วนี้จะพูดว่าอายโจพูดแล้วว่าต้องทำอะไรกันครับ
คงน่าจะเป็นแก้วเดียวที่สามารถทำอย่างนี้ได้
ครับ
ผมคงไม่ไปทำกิจกรรมแบบนี้ร่วมกับว่านกับแก้วใบอื่นแน่นอน
ครับ
นะฮะ
สามสี่เอาไว้ตรงกลาง
หลับตาหลับตาหลับตาดิให้ทุกคนหลับตาด้วยดิหนึ่งสองสาม
เออ
ฝั่งไหนอะฝั่งไหนอะฝั่งไหนอะ พ่อแม่พ่อแม่พ่อแม่มอง
ชนะไปด้วยน้ำหนักนะ สิบสี่จุดเก้า กิโลกรัมนะฮะเบอร์สิบเก้านะครับคุณยุลี
นะครับ อ่าเชิญนะครับ เราจะชั่งให้ดูเลยว่าวันนี้ทุกท่านนะครับเอาขวดมาจากบ้านนะครับ รวมกันรวมพลังกันนะครับคนละนิดคนละหน่อยได้เท่าไหร่นะครับ สองถังถังที่หนึ่งครับ ห้าสิบสี่นะครับ
ห้าสิบสี่ลงไปห้า
สี่สิบเก้าสำหรับถังที่หนึ่งนะครับ
ถังแรกสี่สิบเก้า เวลไม่ดีแล้วยกสองคนแสดงว่าหนัก
เก้าสิบเก้า
มาดีใจ ที่ยังไม่คิดที่ได้ไม่ออก ยืนยืนยิ้มอยู่
ตอนนี้นะฮะเราก็ทำได้แล้วนะครับทะลุเกินยอดมาด้วยนะฮะ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสอง กิโลนะฮะ หนึ่งส่วนส่วนต่าง หนึ่งจุดสอง เนี่ยผมพอจะได้เป็นอะไรมาเพิ่มไหมฮะ
ไม่น่าเชื่อครับไม่น่าเชื่อ
โอ
โอ้ยินดีด้ว้ยเฉียดฉิวมากเลยนะ
ครับลุ้นระทึกจริงๆสี่สิบ
พอถังแรกที่ชั่งนะครับ
ฮะ
เก้า
มันสี่สิบเก้าถ้าอีกถังหนึ่งมันอีกสี่สิบเก้าหรือห้าสิบขึ้นมาเพราะว่าเพราะว่าถังแรกเนี่ยที่เห็นว่าชั่งเนี่ยมันก็เต็มถังนะครับ
ก็ เต็มแล้ว
ค่ะ
อืม
มันเต็มถังก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย มันเต็มแล้วมันยังได้ไม่ถึงห้าสิบเลยอ่ะมันต้องสองถังถังละห้าสิบถึงจะร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอภารกิจเสร็จแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะตอนจูบกัน
ไม่ใช่จูบกันครับจูบแก้ว
จูบแก้วครับผม
จริงๆตอนแรกบอกว่าจูบแก้วใช่ไหมครับก็บอกว่าขอเป็นแบบอ่ะจูบทีละคนอะไรอย่างนี้แต่ทีมงานไม่ได้ทีมงานบอกว่าเฮ้ยมันต้อง
ฮะ อ่า
เอาพร้อมกัน
พิเศษจริงๆ
ต้องพิเศษหน่อย
ต้องพิเศษจริงเอาวางตรงกลางแล้วก็จูบพร้อมกัน
แต่ว่าหลับตาปีเลยอะ
ครับ
ทำไมคะ
ก็เคลิ้มด้วยแล้วก็อีกใจหนึ่งก็คือ
เคลิ้ม
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับเหมือนเราขึ้นรถขยะฮะ ครับผม
ไม่แล้วมันลำบากใจไงฮะว่าหลับตาก็ต้องเป็นผมนะที่ลืมตาถ้ามันหลับตาทั้งคู่เนี่ยถ้ามันเออถ้ามันถ้ามันแก้วมันหลุบหลบอะไรอย่างงี้ขึ้นมาโอ้ต้องลืมแล้วแล้วผมลืมเสร็จปุ๊บผมก็ต้องเห็นภาพเห็นภาพว่า
เดี๋ยวพลาด
ไม่
หน้าแมวเลย เอาไว้แก้วบังแล้ว
ฮะ
แต่มีอยู่เพลงหนึ่งเมื่อสักครู่นี้เพลงรักหมุนเวียน
ครับผม
แต่งเซอร์ไพรส์ทีมงาน
อืม
เซอร์ไพรส์ทีมงานด้วยเซอร์ไพรส์คือจริงๆแล้วอยากจะเซอร์ไพรส์ตัวเองด้วยครับแล้วก็คือคือเราจะจัดงานแบบพิเศษขึ้นมาอย่างเงี้ยสักครั้งนะครับคือถ้าเกิดคนที่เขาอุตส่าห์แบบตั้งใจที่จะมาช่วยเอาขวดเอาอะไรมาเนี่ย
ไปตัวเอง
อืม
ได้ฟังแต่เพลงที่เราร้องกันอยู่แล้วหรือว่าเพลงในอัลบั้มของผมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็คงจะธรรมดาเกินไป
ค่ะ
ฮะ
ไหนๆมันเป็นวันพิเศษแล้วเนี่ย ก็เอาอะไรพิเศษพิเศษมาแลกกัน
ความหมายของเพลงรักหมุนเวียนนี่คืออะไรฮะ
คือจริงๆเราผมก็อยากจะแต่งเพลงที่เรียกว่าเกี่ยวกับเรื่องของการรีไซเคิลของการแบบเอามาใช้ขวดใช้แก้วนี่แหละครับแต่ว่าบางทีถ้าเกิดมันมุ่งเน้นเกินไปมันก็จะฟังแล้วแบบ ไอ้รณรงค์
มันอ่ามันเหมือนจะเป็นแบบพวกเวลาเพลงแต่เพลงแต่ง
เอาแก้วมาเธอมาเอาขวดมาล้อมละลายล้อมละลายอะไรเงี้ยมันก็ไม่ไหว
อ่าอะไรอย่างนี้ มัน อ่ามันจะเป็นอย่างนี้
ใช่ไหมฮะ
มันไม่มีเพลงไหนเป็นอย่างนี้ มันมีแต่มันอะไรที่เป็นอย่างนี้แต่ว่า
นั่นแหละครับ
แต่ว่ามันจะมีเพลงที่แบบอารมณ์ประมาณว่าเรารู้สึกว่า ฟังแล้วก็ผ่านๆฟังแล้วก็รณรงค์ไปเฉยๆ
อ่
ค่ะ
อ่า
า
แต่ว่าเขามีความคิดว่าอารมณ์ประมาณว่าถ้าเกิดมันมีอะไรอย่างนี้
คือถ้าเกิดสมมุติว่าเราเอามาอ้างอิงกับเพลงเพลงปกติเช่นเพลงรักหรือเพลงอย่างเงี้ยครับก็เลย
อืม
อืม
คิดว่าเพลงรักหมุนเวียนเนี่ยก็คือการเอาเพลงรักกลับมาใช้อีกครั้งหนึ่งเพลงรักที่เราแบบอาจจะเป็นคำพูดที่เราเคยพูดไปแล้วหรือว่าเพลงที่เคยร้องให้ฟังไปแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็เอามาร้องใหม่จะได้ไม่ต้องแต่งใหม่บ่อยๆหรือ
อ่า
ความความรู้สึกเดิมๆมันก็ยังมีเหมือนเดิมแค่เราเอากลับมาใช้อีกครั้งหนึ่ง
เห็นหน้าอย่างนี้นี่เขาละเอียดอ่อนนะฮะ
ครับ
น้องผมคนนี้นี่เขาละเอียดอ่อนมากจิต
ค่ะ
ครับผม
ใจดี
และเพลงนี้ท่านผู้ชมฟังจะรู้ว่าเนื้อหาน่ารักมากดนตรีน่ารักมากนะคะแล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้ตามเว็บไซต์ที่เราขึ้นไว้ให้ตอนนี้นะคะแล้วภารกิจพอไปท้าเขาปุ๊บเขาบอกมีสิขอเพิ่มพี่จัดให้แล้วเขาไปทิ้งไว้หน้าโรงงาน
ครับ
โกดังฮะ
ไม่ไม่น่าไม่น่าเลย
เห็นปุ๊บโกดัง มาอีกแล้ว
เขาไม่บอกเลยใช่ไหมคะทีมงานไม่บอกเลย
ไม่บอกเลยครับไม่บอกเลยเลยครับ
นี่บอกครับ เห็นปล่อยโกดังอ่ะเดินเข้าไป
อืม เพราะฉะนั้นในเมื่อทีมงานยังไม่บอกเห็นแค่ประตูใหญ่ๆแล้วเข้าไปเป็นโกดังข้างในมีอะไรช่วงหน้ากลับมาติดตามกับโจว่านค่ะ
คุณอยากให้สี่คนนี้เปลี่ยนอะไรเพื่อคุณและสังคม กระแต หลวงไก่ อาภาพร ยิ่งยง ส่งจดหมายมาที่รายการเจาะใจ หนึ่งห้าสี่ ซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยเจ็ด คลองจันทน์บางกะปิ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ หรืออีเมลมาที่ info at เจาะใจ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ดอท คอม หนึ่งร้อย ความคิดดีๆ จะได้รับเสื้อ Change จากบางกอกกล๊าส